อันนี้ อันนี้เป็นไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ในเป็นไพ่สรุปนะคะ ของเรื่องราวทั้งหมด อยากจะบอกว่าพอเดวิลขึ้นมาเนี่ย ตีความหมายก่อนหนึ่งอันเลยก็คือ อะไรที่คุณเผชิญอยู่เรื่องความรักนะตอนนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะ เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เพิ่งเริ่มคบนะคะ เป็นภรรยาเอก เป็นภรรยาน้อย หรือต่อให้คุณเป็น คนที่เข้ามาในครอบครัวของคนอื่นก็ตามเนี่ย ทุกอย่างที่คุณเผชิญอยู่ตรงเนี้ยยังยืดเยื้อยาวนานนะคะ ไม่จบง่ายๆ พอไพ่เดวิลมาเมื่อไหร่เนี่ย บอกได้เลยว่ามันเป็นไพ่ที่ออกแนว มืดๆทึมๆหน่อยนะคะ คือ ในด้านของจิตใจอะนะคะ ความรัก ความผูกพัน ความหลง เป็นเรื่องของความหลงก็ได้นะคะ มัน มันลึกซึ้งเกินกว่าความว่ารัก มันตัดยากนะคะ ถ้าคุณเผชิญอยู่ว่าคู่ของเราอาจจะไปมีใคร เขาก็ยัง มัวเมาอยู่กับเรื่องนั้นน่ะนะคะ ยังออกไม่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงตัณหาก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าอะไรที่ เอ่อ เทาๆ มืดๆ ดำๆ ตัณหาราคะนะคะ เอ่อ ความติดใจในเรื่องต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ไพ่ใบนี้มัน มันมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ก็คืออะไรที่เป็นอยู่ก็ยังคาราคาซังอยู่นั่นแหละนะคะ ยังไม่จบ เพียงแต่ว่า เอ่อ ไพ่เขาบอกว่าให้ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ตราบใดที่เรายังไม่ได้ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเนี่ย มันก็ยังไม่มีอะไรที่รุนแรง เกิดขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะทำความเจ็บปวดให้กับเรา อืม นะคะ ก็คือไพ่ใบสุดท้ายก็เหมือนจะตอบได้ทุกอย่างแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีหนึ่งนะ เพื่อจะได้ให้มันต่อเนื่องแล้วก็ชัดเจนนะคะ ก็จะแปลว่า ณ ตอนนี้เนี่ยนะคะ เจ้าชะตาคือราศีกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะ ในด้านความรักเนี่ย คุณเหนื่อย คุณต้องสู้ คุณต้องแย่งชิงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็น เอ่อ มัน มันคืออย่างที่บอกอันนี้เราพูดในของทุกๆสถานะนะคะ ก็คือความรักครั้งนี้ ถ้ายังเพิ่งเริ่มรักกัน ก็คือ เขาก็อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตเขาเยอะนะคะ ทำให้เราต้องเหมือนกับแบบ เอ่อ ต้องใช้กำลังภายใน ต้องใช้วิทยายุทธหน่อยนะคะ ในการที่เราอยากจะได้เขามาครอบครองเนี่ย แต่ถามว่าชนะได้ไหม สู้ได้ไหม สู้ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่เหนื่อยก็จริงนะคะ แต่เหมือนกับว่าไพ่ที่เหนือกว่าคู่แข่งนะคะ แล้วเราก็มั่นใจว่าเรามีดี เราเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีอะไรดีๆเยอะ แต่ว่าไพ่ใบเสน่ห์ใบนี้จะบอกว่ามันไม่ได้มีเสน่ห์ถาวรนะคะ ช่วงหนึ่ง ช่วงที่เขาหลงเสน่ห์เรา หรือช่วงที่เขา เอ่อ เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ย คือช่วงเนี้ยเสน่ห์คุณจะยังเยอะนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่หมดรักไพ่ใบนี้เสน่ห์ก็หมดได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นเสน่ห์ที่อยู่แบบไม่ถาวรนะคะ ลักษณะคนที่เราคบอยู่คนที่เราหมายปองคนที่เราชอบอยู่เนี่ยนะคะคู่ของเรานั่นแหละนะคะเขาเป็นคนที่ในสายตาเราเรารู้สึกว่าเขาโอเคกับเราแม้ว่าในสายตาคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ก็เป็นคนที่เราอยากจะสานสัมพันธ์ด้วยเราจะดึงรั้งเขาไว้เราอยากจะอยู่กับเขาคนมีครอบครัวก็เหมือนกันนะคะเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเสียเขาไปอ่ะถ้าตอนนี้สถานะในครอบครัวของเรามันมันไม่แน่นอนมันไม่มั่นคงเนี่ยเราก็อยากจะรั้งเขาไว้นะคะอยากจะดึงเขาไว้อยู่ต่อให้ไพ่ใบนี้มันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะดอกเดดเดเนี่ยก็คือหมายความว่าความเจ็บปวดที่เรื้อรังยาวนานนะคะมันก็คงเป็นมานานแล้วแหละนะคะแต่เราอาจจะเพิ่งรู้หรือว่าเราทนได้เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เจ็บมากแต่ช่วงเนี้ย เหมือนกับใจเราอะนะคะอยากจะอยากจะแบบอยากจะตัดอยากจะให้เลิกอยากจะให้ทุกอย่างยุตินะคะไพ่ก็บอกว่าถ้าตอนนี้จะตัดตัดได้ไหมตัดได้นะถ้า The Death ขึ้นมาเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้คือถ้าคุณไม่ตัดเขาเขาก็อาจจะตัดคุณเหมือนกันแต่คิดว่าเรื่องการตัดเนี่ยเหมือนกับเขาจะตัดเรามากกว่านะคะทำไมที่พูดแบบนี้เพราะว่าไพ่ในแทนตัวที่เอ่ออันนี้เราดูจากตัวเราออกไปนะคะก็คือเหมือนว่าคุณน่ะอยากตัดก็อยากตัดแหละบางอารมณ์นะคะแต่ความลังเลไม่แน่ใจเอ่อแล้วก็สภาวะแวดล้อมที่มันมันทำให้เราเผชิญอยู่เนี่ยทำให้เราตัดไม่ขาดไงนะคะอืมแต่เขาอะอาจจะตัดเราขาดนะนะคะแต่ไม่ว่ายังไงจะเกิดขึ้นไพ่บอกว่าคุณต้องเข้มแข็งนะคะอันนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่คุณจะต้องเผชิญเมื่อคบกับคนคนนี้นะคะพอไพ่มันขึ้นมาว่าเรื้อรังนะคะสถานการณ์ตอนเนี้ยมันจะแบบว่าเอ่อถ้าคุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับมันจะจบแล้วมันยังไม่จบจริงนะคะมันอาจจะมีอะไรที่คุณจะต้องมาเคลียร์ต่อให้เรียบร้อยนะคะแต่ถ้าด้านความรักคุณก็ยังอยู่ในช่วงลุ่มหลงนะคะลุ่มหลงเขาอะนะคะอ่าไพ่อย่างนี้เป็นยังไงไพ่ใบนี้แบบว่าต่อแม้ว่าสมมุติว่าคุณเคลียร์กันได้ในคู่ของคุณนะคะเอ่อว่าคุณเลือกยังไงอย่างหนึ่งหรือว่าตัดสินใจกันแล้วว่าเอ่อเขาจะเลิกกับคนคนนั้นเขาจะกลับมาอยู่กับครอบครัวเราเหมือนเดิมบางช่วงมันก็ยังมีช่วงที่เขาแวบๆนะคะเพราะไพ่ใบนี้มันเป็นแอบซ่อนเร้นนะคะแต่ถึงแม้เขาจะเป็นยังไงไปก็ตามไพ่ก็บอกว่าครอบครัวก็ยังเป็นครอบครัวค่ะความสมบูรณ์ในครอบครัวก็ยังมีอยู่นะคะช่วงนี้เอ่อคุณจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยแล้วยิ่งถ้าอยากคุณจะปกป้องอ่ะไพ่ใบนี้อย่างนี้ด้วยนะคะครอบครัวความสมบูรณ์ของครอบครัวด้วยนะคะหมายถึงทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะถ้าคุณคิดอยากจะปกป้องสิ่งที่คุณสร้างมาคุณทำมาเนี่ยไพ่ใบนี้คือคิดให้ดีๆคิดให้รอบคอบนะคะตัดสินใจด้วยเอ่อด้วยสตินะคะไม่ต้องใช้อารมณ์แล้วก็ยังหมายถึงอย่างที่บอกว่าปรึกษาผู้รู้ปรึกษาผู้รู้จริงนะคะทำอะไรให้รอบคอบเพราะว่า คือบางเรื่องเนี่ยมันเกินความสามารถที่เรา เราจะทำเองได้ด้วยตัวเองอะค่ะ เราเลยต้องพึ่งผู้อื่นนะคะ แต่ในที่นี้ดิฉันก็อยากจะบอกว่าผู้รู้ ไพ่มันบอกว่าผู้รู้ใช่ไหม ผู้รู้ก็คือผู้เชี่ยวชาญ ผู้รู้จริงๆ แต่คุณอย่าได้เที่ยวแบบว่าถามคนที่เหมือนกับรู้นิดเดียว แต่ขยายให้ใหญ่อะ มันจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้นะ เออ เพราะว่าไพ่บอกว่าตอนนี้สติในการตัดสินใจของคุณเนี่ยอาจจะยังน้อยอยู่นะคะ เลยเกิดไพ่ใบนี้ขึ้นมาลังเลไม่แน่ใจไม่เด็ดขาด เพราะฉะนั้นเมื่อใจเราเองเนี่ยมันไม่มีพลังพอที่จะดูแลตัวเองได้ จึงจำเป็นต้องพึ่งผู้อื่นนะคะ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญความรู้ในเรื่องนั้นจริงๆ อย่างเช่นว่าคุณจะพูดเรื่องทรัพย์สิน คุณก็ต้องปรึกษาคนที่เขามีความรู้ทางด้านนี้จริงๆ ตัวบทกฎหมายเป็นยังไง เอ่อ เรื่องลูกเป็นยังไง เอ่อ ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะไปถึงขั้นนั้นน่ะ คือ ต้องหาผู้รู้จริงๆนะคะ อ่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ไพ่ใบนี้ ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่า เอ่อ เดวิลเนี่ย เป็นอะไรที่ตัดไม่ได้ง่ายๆนะคะ ยืดเยื้อยาวนานลุ่มหลง ถ้าคุณเป็นคู่กัน เป็นคู่กันอยู่เนี่ย ดิฉันก็บอกว่า คือตอนนี้ถึงแม้คุณจะคุยกันได้ตกลงกันได้แล้วว่า เลิก เขาเลิกนะ คือเหมือนว่าเขาอาจจะเลิกอีกฝ่ายนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มันเหมือนกับเลิกไม่เด็ดขาดอะ เพราะอะไร เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการลุ่มหลงมัวเมานะคะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ มันเป็นไพ่ แนวแบบ เขาจะใช้คำว่าอะไรดีนะ คือมันเป็นไพ่ที่ยัง อืม เอ่อ ไพ่โลกีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายอย่าง คือมันไม่ได้เป็นความรักล้วนๆนะ ที่เขาหลงไปเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยู่ในช่วงที่เขากำลังลุ่มหลง สักพักหนึ่งนะคะ เมื่อเขาดีขึ้น ไพ่อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ แต่ไพ่ยิปซีเนี่ยอายุเขาไม่ยาวนะคะ สถานการณ์ตอนนี้คุณพูดอะไรไป มันเหมือนกับมันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเนี่ย ไม่ ไม่ทำให้เขารู้สึกอะไรได้หรอกนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่าคุณยังต้องเข้มแข็งไง มันก็เลยโยงมาถึงไพ่ใบอื่นว่าคุณต้องเข้มแข็งนะ เพราะสถานการณ์ใบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ง่ายนะคะ สำหรับคนที่มีความรักเพิ่งเริ่มรักกันก็ระวังนะคะ เมื่อไหร่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย เออถ้าตำแหน่งของผู้หญิงอ่ะหมายถึงไพ่เสียสาวก็ได้นะ ดิฉันคิดตั้งนานว่าอยากจะ ไม่อยากจะพูดแต่เอาเหอะ ในเมื่อมันขึ้นมาแล้วก็บอกแล้วกันนะคะว่าระวังเนื้อระวังตัวดูแลตัวเองดีๆนะคะ เพราะว่า เอ่อ ไพ่เนี่ยมันยัง